สวัสดีครับ เต้ยโออิชิมาแล้วครับผม <laughs> มาครับ กินเตี๋ยวกันครับมื้อนี้ ซดเตี๋ยวฮ้อนๆครับตอนเที่ยงครับผม อากาศเย็นๆครับผม ตอนนี้อยู่อุดรนะ ถ้ามาอุดรก็ต้องกินก๋วยเตี๋ยวนี่นะครับ <laughs> คิดหยังบ่ออกบอกก๋วยเตี๋ยว <laughs> มาครับผม นี่ขาดบ่ได้ครับบักพริกจี้ครับผม นี่ ใครเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ครับ กดแชร์ กดติดตามช่องเต้ยโออิชิด้วยครับเด้อ ทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok ครับผม เข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้เต้ยโออิชิครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย